มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ดำเนินการคัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม เพื่อเป็นการยกย่อง เชิดชูเกียรติ ให้กำลังใจ แก่บุคคลที่ประกอบคุณงามความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิด ในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติ โดยการมอบรางวัล ราชมงคลสรรเสริญ รางวัลราชมงคลสรรเสริญ จะมีส่วนสำคัญของชิ้นรางวัล เป็นพานพุ่มพนมมาลาจำลอง คือ พุ่มดอกไม้ยอดแหลม เพื่อการคารวะ ยกย่อง ให้เกียรติ เทิดทูน โดยการมอบให้ด้วยความเคารพ ให้เกียรติในฐานะที่เป็นผู้ทรงคุณวิชาในด้านศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการสอดคล้องกับรางวัลที่มีชื่อว่า รางวัลราชมงคลสรรเสริญ โดยความหมายที่ว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ให้รางวัล โดยมอบพานพุ่มพนมมาลา เพื่อเป็นการสรรเสริญในคุณความดีที่ได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรม แก่สังคมและชาติบ้านเมืองเป็นสำคัญ ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน รวม ยี่สิบห้า ครั้ง และในปีนี้มีผู้ได้รับการประกาศเกียรติคุณจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นรางวัลกิตติมศักดิ์จำนวน สิบสี่ ราย ประเภทบุคคลทั่วไปจำนวน สิบสอง ราย และประเภทนักศึกษาสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลจำนวน ห้า ราย ดังนี้ รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศาสนา พระพรหมวชิรดิลก สมาน สุเมโธ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า ธรรมยุต และเจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณ จังหวัดขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จังหวัดขอนแก่น ท่านเป็นพระเถระที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมสูง มีความเมตตา มีความสามารถด้านการแสดงธรรมเทศนาสูง จนเป็นที่ยอมรับนับถือ เลื่อมใสศรัทธาของคนทั่วไป ทั้งยังนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการแสดงธรรมอีกด้วย ก่อตั้งสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลี วัดป่าชัยวัน สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมภายในวัดป่าแสงอรุณ มีผลงานการเขียนหนังสือ อาทิ ทางรอดของชาวพุทธ อดีตชาติเป็นชายหลังตายเกิดเป็นหญิง จัดงานไหว้สิมอีสานนมัสการหลวงพ่อพระขาว เพื่อผลักดันให้วัดสำคัญในตัวเมืองขอนแก่น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม สอดรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศาสนา พระครูโกศลพิพัฒนคุณ สนอกัตตสาโร เจ้าคณะอำเภอสูงเม่น และเจ้าอาวาสวัดปงท่าข้าม จังหวัดแพร่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหก จังหวัดแพร่ ท่านเป็นต้นแบบในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และดูแลพระสงฆ์ในเขตปกครอง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อุปถัมภ์ให้พระภิกษุสามเณร ได้ศึกษาต่อสำนักเรียนคณะจังหวัดแพร่ จัดตั้งทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดี มอบรางวัลแก่นักเรียนพระปริยัติธรรมที่สอบได้ รวมถึงจัดหาหนังสือและตำราเรียนให้ ท่านจัดเทศมหาชาติชาดกภาษาพื้นเมืองเป็นประจำทุกปี เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ภาษาพื้นถิ่น ก่อให้เกิดความรัก ความภาคภูมิใจในภาษาถิ่นของตนเอง และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของชาวล้านนา รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศิลปะ สาขาศิลปะการแสดง รองศาสตราจารย์สมชายภูลพิพัฒน์ ข้าราชการบำนาญ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เกิดเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านนาฏศิลป์ไทยโขนลิง จัดตั้งกลุ่มการแสดงละคร จัดแสดงที่โรงละครแห่งชาติ โดยรวบรวมครูนาฏศิลป์ที่สอนในกรุงเทพมหานคร และขอความร่วมมือโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร และขอความร่วมมือโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร จัดการแสดงเข้าร่วมในงานของกรุงเทพมหานครอยู่เสมอ จัดงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมนักเรียนกรุงเทพมหานคร โดยจัดการแสดงโขนจนได้รับคำชื่นชมจากคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร จัดการแสดงโขนราชภัฏพระนคร รวมถึงจัดทำบทการแสดงโขน จนเป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ที่ต้องจัดการแสดงโขนทุกปี สืบมาจนถึงปัจจุบัน รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศิลปะ สาขาศิลปะการแสดง นางปิยนุช สกุลตนาค ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สี่ และผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ของจิ๋ว เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านมีผลงานการเขียนบทและกำกับสารคดีเทิดพระเกียรติ ออกอากาศทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย กำกับและเขียนบทสารคดีการท่องเที่ยว มหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง เขียนบทละครโทรทัศน์สำหรับเด็ก ออกอากาศทางช่องเก้า อสมท เป็นผู้จัดรายการและเขียนบทสารคดี อาทิ ทัวร์วัฒนธรรม จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตอน ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ท่องอารยธรรมสุวรรณภูมิ จำนวน เก้าสิบสอง ตอน ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง สิบเอ็ด รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศิลปะสาขาทัศนศิลป์ นายไพโรจน์ สิริพรเลิศ ผู้ก่อตั้งณศรัทธาอุทยานไทย จังหวัดราชบุรี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นผู้อนุรักษ์การหล่อพระแบบดั้งเดิม ตามหลักภูมิปัญญาโบราณ สร้างโรงหล่อพระปฏิมาพรเลิศ เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการเททองหล่อพระแบบโบราณ ของบ้านช่างหล่อ เป็นผู้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสของบุคคลสำคัญ และจำลองเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ซึ่งมีความทนทาน ประณีตงดงาม เสมือนคนจริงมากที่สุด รวมทั้งสื่อความรู้สึกที่นุ่มนวลมากกว่าขี้ผึ้ง และเป็นผู้ก่อตั้งณศรัทธาอุทยานไทยจังหวัดราชบุรี อุทยานแห่งการเรียนรู้และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มีการจัดแสดงผลงานประติมากรรม สามมหาราช จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งบุคคลสำคัญ ประติมากรรมพระพุทธรูปตามแต่ละสมัยขนาดเท่าของจริง จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งพระอริยสงฆ์ที่เป็นที่เคารพ เลื่อมใสในภูมิภาคต่างๆ และจัดแสดงเรือนไทยจำลอง แสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยสมัยโบราณ พร้อมข้าวของเครื่องใช้ รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศิลปะสาขาวรรณศิลป์ นายชัยยาวรรณศรี เลขาธิการสมาคม สโมสรวรรณศิลป์สุรินทร์ และนักเขียนอิสระ เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเก้า จังหวัดสุรินทร์ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมสโมสรวรรณศิลป์สุรินทร์ จัดโครงการวรรณกรรมสัญจรสโมสรวรรณศิลป์สุรินทร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาทักษะด้านวรรณกรรม ควบคู่ไปกับการปลูกฝังจิตสำนึก ให้เยาวชน มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติ และปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้จัดโครงการประกวดวรรณกรรม รางวัลเปลื้องวรรณศรี ประเภทบทกวีและเรื่องสั้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการอ่านและการเขียน และเป็นการเปิดพื้นที่แก่นักอยากเขียน นักเขียนมืออาชีพ โดยเปิดกว้างให้ส่งได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีผลงานวรรณกรรมสร้างสรรค์กว่า ยี่สิบ เล่ม อาทิ ศิลปะงดงามนามเมืองเรื่องสุรินทร์ คือลำธารพรุ่งนี้ที่ฝ่าข้าม เป็นต้น รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศิลปะสาขาหัตถศิลป์ พระราชพัฒนากร สมชาย ฉันทสาโร เจ้าอาวาสวัดปริวาสราชสงคราม จังหวัดกรุงเทพมหานคร เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านการลงรักปิดทอง บูรณะปิดทองพระพุทธรูป และสถานที่สำคัญให้กับวัดและหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศตามที่ขอความอนุเคราะห์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบัน อาทิ หลวงพ่อเพชรวัดพุทธไทยสวรรค์ พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง วัดแช่แห้ง พระประธานอุโบสถ วัดพุทธวิหาร เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พระประธานอุโบสถ วัดไทยสาวัตถี ประเทศอินเดีย เป็นต้น รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศิลปะสาขาหัตถศิลป์ หม่อมหลวงพงษ์สวัสดิ์สุขสวัสดิ์ ข้าราชการบำนาญ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการประดิษฐ์หัวโขนได้อย่างงดงาม ถูกต้องตามจารีตประเพณี โดยได้รับการสืบทอดจากบิดา คือหม่อมราชวงศ์จรูญสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ ท่านศึกษาค้นคว้าข้อมูลการทำรักจากปราชญ์และผู้รู้ เพื่ออนุรักษ์การลงรักปิดทองแบบโบราณให้คงอยู่สืบไป รวมถึงอนุรักษ์รูปแบบการทำหัวโขนแบบดั้งเดิม ซึ่งทรงคุณค่าแข็งแรงทนทานกว่าการใช้วัสดุแบบใหม่ และร่วมกับสถาบันอยุธยาศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จัดตั้งแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำหัวโขนขึ้น โดยใช้บ้านพักของตนเอง ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ สอนและรับทำหัวโขนทุกชนิด รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านศิลปะสาขาอุตสาหกรรมศิลป์ ดอกเตอร์นิเวศน์ แววสมณะ ผู้ก่อตั้งแหล่งเรียนรู้และโรงมหรสพ หุ่นกระบอกไทย บ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทย เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านก่อตั้งธุรกิจการประดิษฐ์และการค้าหุ่นกระบอกไทยบนโลกอินเทอร์เน็ต ภายหลังได้ก่อตั้งแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะหุ่นกระบอกไทย และโรงละครหุ่นกระบอกไทยแห่งแรกของไทย สร้างสรรค์การแสดงหุ่นกระบอกไทย ทั้งแบบจารีตดั้งเดิมและแบบร่วมสมัยมากกว่า ยี่สิบสอง เรื่อง ภายใต้รูปแบบผลงานศิลปะหุ่นกระบอกไทย ทั้งแบบดั้งเดิมและร่วมสมัยกว่า สี่ร้อย ตัว ปรับรูปแบบการแสดงโดยผสมผสานเทคโนโลยีการแสดงสมัยใหม่ที่ผู้ชมสามารถสัมผัสถึงมิติอารมณ์ร่วมที่สมจริงโดยใช้เทคโนโลยีประกอบการแสดง สอนการประดิษฐ์และการเชิดหุ่นกระบอกไทยให้กับเยาวชนและผู้ที่สนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันเพื่ออนุรักษ์ศิลปะการทำหุ่นกระบอกให้ดำรงอยู่และพัฒนาให้ทันสมัยให้เยาวชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ด้านศิลปะสาขาอุตสาหกรรมศิลป์นายณัฐฤทธิ์ศรีมนัส ผู้บริหารบริษัท Perfect Buying and Merchandising Service จำกัด และบริษัท พี บี เอ็ม เอส จำกัด สถานประกอบการด้านอุตสาหกรรมแฟชั่นเครื่องแต่งกาย เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนผลักดัน การพัฒนาองค์ความรู้ นวัตกรรม บุคลากร และเทคโนโลยีที่จำเป็นต่อความเข้มแข็ง การเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมแฟชั่นเครื่องแต่งกายในประเทศไทย ในช่วงเวลาที่อุตสาหกรรมแฟชั่นและเครื่องแต่งกายของประเทศไทย ประสบปัญหาซบเซาลงด้วยเศรษฐกิจ โรคระบาด ท่านบริจาคทุนการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาให้กับสาขาวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกว่า สี่ ปี เป็นจำนวนเงินปีละ หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน บาท เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับความต้องการด้านอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม และจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ให้กับนักศึกษา อีกทั้งยังสามารถสร้างประโยชน์สูงสุดในการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมทางภาษา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ตรีศิลป์บุญขจร ภาคีสมาชิก สาขาวิชาวรรณคดีเปรียบเทียบ ประเภทวรรณศิลป์ สำนักศิลปกรรมราชบัณฑิตยสภา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จังหวัดสมุทรปราการ ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านทฤษฎีวรรณคดีวิจารณ์ วรรณกรรมไทย และวรรณกรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่านได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นจากกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมสาขาภาษาและวรรณคดี ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมสาขาภาษาและวรรณคดีไทย ท่านมีผลงานการเขียนตำราและหนังสือ อาทิ วรรณคดีสีเขียวและวรรณคดีนานาชาติ อาเซียนจากมิติวรรณกรรม อดีตถึงยุคโลกาภิวัตน์ รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านวัฒนธรรม การเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม นางสาวออนอุมาเกษตรพืชผล กรรมการผู้จัดการบริษัทโอเคแมสจำกัด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จังหวัดสุรินทร์ ท่านเป็นผู้อำนวยการผลิตและผู้ดำเนินรายการสื่ออาสาประชาชน ช่วงอาสาหาธรรม และศูนย์ช่วยเหลือออนไลน์ ท่านเป็นผู้อำนวยการจัดงานมหกรรมเทศนาธรรม มีเทศ มีทอล์ก ครั้งที่หนึ่งถึงสิบ ท่านได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ เกียรติยศคนทีวี ในฐานะผู้ดำเนินรายการหญิงดีเด่น รางวัลเทศทอง ในฐานะบุคคลดีเด่น ด้านวิทยุโทรทัศน์ดีเด่น รางวัลพิธีกรส่งเสริมคุณธรรมในสังคมดีเด่น เวทีดาวเมขลา รางวัลคุณธรรมอวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสื่อ สาขาสื่อดิจิทัล และรางวัลประชาบดี ประเภทสื่อสร้างสรรค์ เป็นต้น รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านวัฒนธรรม การเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม สถาบันพระปกเกล้า สถาบันวิชาการชั้นนำ ด้านการพัฒนาประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ธรรมาภิบาลและสันติวิธี มุ่งนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ก่อตั้งเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นสถาบันที่สร้างองค์ความรู้และเสนอแนะการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างเป็นระบบ รวมถึงการศึกษาประเด็นทางสังคมที่ทันต่อเหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลง รวมถึงการศึกษาประเด็นทางสังคมที่ทันต่อสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติอย่างมีทิศทาง เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม ยกระดับคุณภาพชีวิต มีการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เป็นผู้นำทางความคิด มีพฤติกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย ธรรมาภิบาลและสันติวิธี รางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านวัฒนธรรม การเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิสากร สิงหเสนี คณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหก จังหวัดกรุงเทพมหานคร ในฐานะประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านได้จัดกิจกรรมแปลงสาธิตต้นแบบ และมอบหมายให้เหล่าแม่บ้านมหาดไทยในจังหวัด จัดทำแปลงสาธิตยังบริเวณบ้านตนเอง เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมรณรงค์การคัดแยกขยะในครัวเรือน และจัดทำถังขยะอินทรีย์ในครัวเรือน และการรณรงค์ให้มีการจัดทำที่ว่างสร้างอาหาร โดยการนำปุ๋ยที่ได้จากขยะอินทรีย์มาใช้กับแปลงผักในครัวเรือน และรณรงค์การลดการใช้ถุงพลาสติก รณรงค์การบริหารจัดการขยะของเสียอันตรายจากชุมชน กำกับติดตามและประเมินผล จนทำให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากโครงการมิติใหม่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไร้ถังขยะ